แต่ไม่เหงาส่องทริปอิตาลีเบลล่าราณีมีคนดูแลไม่ห่างได้ทั้งงานได้ทั้งเที่ยวเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีบินไปประเทศอิตาลีเพื่อร่วมงาน Fendi Women FW24 เพราะหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วก็ลุยเที่ยวต่อเลยค่ะ แถมทริปนี้ยังมีพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวคอยดูแลไม่ห่างอีกด้วย ซึ่งนอกจากจะมีภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักออกมาให้ได้ติดตามกันแล้วนั้น พี่พลอยยังออกมาโพสต์แซวด้วยว่ามันเป็นทุกอย่างทั้งพี่เพื่อนที่ปรึกษาผู้ปกครอง ผู้จัดการ ยกเว้นแฟน อันนี้ต้องไปหาเอาเองนะคะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่ารักมากๆค่ะ ดูแลกันไปตลอดจนแก่เลยนะคะ พี่พลอยฝากหาแฟนให้เบลด้วย